สวัสดีครับทุกคน Welcome to Alan's vlog and let me introduce myself. สวัสดีครับ ผมชื่ออลันนะครับ เดี๋ยวต้องไปมอก่อน so let's talk along the way, yeah.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too.
Hello. ก่อนที่ ALAN จะได้มาเป็น 789 trainee ตอนแรก ALAN ทำงานเบื้องหลังมาก่อน เช่นการถ่าย MV ครับ อันนี้คือหนึ่งในงานที่ผมเคยทำมา
เธอยอมรับในความฝันว่าสองก็มีฝัน เธอเลือกของฉันก่อนไม่ฉันไม่บอก เธอไม่พูดแต่ดูออกฉันรู้คำตอบจะไม่ดึงมากอดอยู่ตรงนี้ตลอดความรักมากกว่า award
แล้วก็จริงๆ มันเริ่มจากการที่ชอบถ่ายรูปมาก่อนด้วย Hey วันนี้เป็นวันพุธเพราะฉะนั้นผมจะมีเรียนแค่ 2 ชั่วโมงตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสามแต่สมมติว่าถ้าเป็นวันอื่น อย่างเช่นวันอังคาร ผมเรียนตั้งแต่6โมง เอ๊ะ ไม่ใช่ ผมเรียนตั้งแต่8โมงถึง10โมง แล้วก็บ่ายโมงถึง6โมงเย็น แล้วก็ส่วนมากช่วงเวลาที่นั่งรอเรียนคลาส มันก็จะแบบเป็นอย่างนี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบผมนอนทุกครั้งนะ ผมก็แบบต้องนั่งทำงานบ้าง ไม่งั้นไม่เสร็จ แต่ก็แบบ usually it's like that ตอนนี้บ่าย3:25แล้ว
12 seconds later.
เมื่อกี้โอโบโทรมาถามเรื่องbacking track กับงาน เพราะว่าจริงๆ วันนี้มี run through showcase ด้วย แล้วก็เหมือนน้องเขาก็แค่โทรมาถามเรื่องแบบbacking track ว่าจะต้องเป็นยังไง เพราะว่าผมเป็นคนรวบรวม backing track ส่งให้พี่นายผู้จัดการอีกทีหนึ่งฮะ Yeah, so I should head in town จะได้ไปเตรียมตัว run through showcase ให้มัน ready มากที่สุด so let's go.
เฮ้ย ถึงบ้านแล้ว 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 ผมมีอะไรมาให้ ทุกคนดูก็คือ my card collections right here นี่คือการ์ดที่พี่สาวให้ผมมา เรามีฮัน แล้วเราก็มี ฮันกับพี่ชาน แล้วเราก็มี ฮันอีกแล้ว แล้วเราก็มีฮยอนจิน แล้วเราก็มีฮันอีกแล้ว สุดท้าย ฮันกับฮยอนจิน จากที่ทุกคนเห็นได้จากการ์ดนะฮะ ฮันเป็น bias ของผม ผมชอบฮันมาก อยากจะแรปให้ได้เหมือนฮัน เพราะว่าฮันนี่แบบ แรปโหดมากๆ ผมได้มาเป็น stay ตอนช่วง อัลบั้ม In Life ช่วงเพลง Backdoor กับ X ตอนนั้นพี่สาวมาป้ายยา แล้วก็กลายเป็น stay ไปเลย แล้วก็ผมกลับไปไล่ฟังเพลงช่วง My Pace กับ Hellevator แล้วก็ชอบมากๆ ตอนนี้ เพลงที่ชอบที่สุดคือ Scars กับ Three Racha อัลบั้มที่ชอบที่สุดของ Stray Kids ก็คือNo Easy. So that is it for today's vlog. ผม ไปอาบน้ำทำการบ้าน ซ้อมร้องเพลง แล้วก็นอนก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่น6โมงครึ่งจะได้ออกจากบ้านตอน7โมง เพราะว่าผมมีคลาสที่มอตอน8โมง So I hope after this video you guys like get to know me a little better and เจอกันใน vlog หน้านะครับ Good night.